ผมที่หยุดงานวันอาทิตย์เพียงวันเดียว จะไปไหนได้ไกลล่ะ มันก็คงเหนื่อยแหละ แต่ก็ดีกว่านอนเซ็งๆอยู่บ้านว่าไหมล่ะ อาทิตย์นี้ก็เช่นเคย ก็คงต้องหาที่ไปใกล้ๆบ้านนี่แหละ และทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ผมก็ไม่ลืมที่จะหยิบกล้องคู่ใจติดมาด้วย ผมเลือกมานั่งรับลมเย็นๆชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานพุทธ โชคดีที่วันนี้อากาศไม่ร้อน มีลมเย็นๆพัดผ่านตลอดเวลา ใกล้กับสะพานพุทธก็สามารถเดินไปวัดประยุรวงศ์ได้ วัดสมัยเรียนม.ต้นที่ผมกับเพื่อนมาบ่อยมากๆ ถ้าคิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะนัดเจอกันที่ไหน ก็วัดประยุรวงศ์นี่แหละหลังจากไหว้พระขอพรเสร็จแล้ว ก็ไม่ลืมที่จะแวะเขามอ หรือเราเรียกกันว่าเขาเต่า ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัดที่เรียกว่าเขาเต่า เพราะที่นี่มีเขาลูกเล็กๆ ล้อมรอบไปด้วยบ่อน้ำ และมีเต่ากับตะพาบอยู่เต็มไปหมด
อันเท่าไหร่ครับชุดเท่าไหร่ครับ
กล่องละ20ค่ะ
อันนี้2ชุดครับ อ๋ออันนี้มันกล้วยกับ
กล้วย
อันนี้โอเคครับขอบคุณครับ ย้ายมุมก่อน มุมเมื่อกี้ไม่มีตะภาพเลยไม่มีเต่าเลยเหมือนคนไปให้ตรงนั้นเยอะเดี๋ยวมา แถวๆนี้ก่อน มานี่ดีกว่า นี่มานี่ นี่แหละ สงสัยเต่ามันชอบมุมนี้จริงๆเพราะว่า เหมือนไปมุมนู้นแล้วก็ไม่มีเต่าและตะภาพสักตัวเลย มุมนี้น่าจะมี คนมาให้อาหารเยอะมั้งก็เลยจำว่าต้องมาที่นี่มาเยอะมาก
มะละกอกับกล้วยนี่แหละที่เอามาป้อนเต่ากับตะภาพ แต่ก่อนผมมักจะเคยเห็นเต่ากับตะภาพตัวใหญ่มากๆ แต่มาครั้งนี้ไม่เห็นเลย หรือว่าพวกมันกินอิ่มแล้ว เลยไม่ออกมาให้เห็นในวันนี้ เด็กๆดูตื่นเต้นที่ได้มาให้อาหารเต่ากับตะภาพ ทำให้ผมคิดถึงสมัยเรียนที่ผมมาที่นี่ครั้งแรกก็ตื่นเต้นแบบนี้แหละ ช่วงเย็นนั่งรถเมล์ไปลงแถวๆสนามหลวง ว่าจะไปหามุมถ่ายภาพสวยๆช่วงพระอาทิตย์ตก และมุมถ่ายภาพพระอาทิตย์ตกสวยๆจะเป็นที่ไหนไม่ได้ นอกจากวัดอรุณ แต่กว่าจะเจอมุมดีๆก็เดินหากันอยู่หลายซอยเลย พระอาทิตย์กำลังตกลงหลังวัดอรุณ แสงสีส้มกำลังจางหายไป แทนที่ด้วยความมืด วันหยุดของเรากำลังหมดลง พรุ่งนี้ชีวิตการทำงานของสัปดาห์ใหม่จะเริ่มขึ้น ถ้าผมหยุดเวลาที่มีความสุขได้เหมือนการถ่ายภาพ มันก็คงจะดีไม่น้อย